ตอนนี้นะคะเราก็มาถึงมันที่เรียบร้อยแล้ว อยู่ไหนวะซูชิ masa ข้างหน้านะคะที่เป็นอ่าป้ายสีน้ำตาลน้ำตาลนะคะเดี๋ยวเราจะเลี้ยวรถเข้าไปตรงนั้นแหละ ไปกันเลย let's go ลุงคะ เดินเร็วๆหน่อยค่ะลุง เออ ลุงจะไปหาเมียนะ ดูเหมือนว่าวันนี้นี่จะมีคน มากมาย จอดรถ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ วันนี้มาอยู่กับแป้งในช่วงตามติดชีวิตหนูบิ้งอีกเช่นเคยนะคะ แล้วในวันนี้เนี่ยเราก็จะมาฉลองวันเกิดนะคะ ให้คุณเลดเพย์นั่นเอง ก็แป้งก็ไม่ได้จ่ายนะ เออ วันนี้เราจะมากินนี่กันค่ะ ซูชิ masa นะคะ เป็นซูชิที่เขาบอกว่าได้เยอะมากๆ แล้วก็อึมครึมมากๆ คือเรื่องราคาก็ไม่ได้แพงมากมายเลยนะคะ เดี๋ยวเราลองมาดูดีกว่าว่าวันนี้เนี่ยเราจะแตะ เอ้ยเราจะซื้อ เอ้ยเราจะกิน เอ้ยเราจะเออ นั่นแหละ เราจะกินเมนูไหนนะคะ ไป อันนี้ก็เป็นเมนูแรกนะคะ ที่เราสั่งมา แต่ว่ามันยังมาไม่ครบ ก็มีหอยเม่นนะคะ แล้วก็มีอ่าโฮตาเตะ อันนี้เป็นที่แป้งชอบมากเลย มันเป็นหอยเชลล์นะคะ อันใหญ่เบ้อเลย แล้วก็มีกุ้งหวานนะคะ เอ๊ะทำไมตอนในภาพมันมีสี่ตัวไม่ใช่หรอทำไมมีสามตัววะ ก็ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราลองมากินโฮตาเตะกันดีกว่า โอ้โห เพื่อนๆดูคำมันใหญ่มาก จริงๆ มันใหญ่มาก เดี๋ยวนะแป๊บนึง ใช้วิจารณญาณในการกินกัน อือหือ เต็มปากมาก อันนี้นะคือแซลมอนที่มันแบบ เป็นเหมือนติดมันนิดๆนะคะ แล้วก็ ค่อนข้างแบบใหญ่โตมากนะคะ กินเนื้อ โอ้ยอันนี้ชิ้นใหญ่ไปทุกคนเดี๋ยวขอเปลี่ยนกัน อันนี้ก็เหมือนกันนะคะ ทีวีแชมเปี้ยนขอเสนอแซลมอนติดมัน อันนี้นะคะคือเมนูสุดท้ายแล้วที่เราจะกินกันในมื้อเช้ามื้อนี้นะคะ ก็ ก่อนที่เราจะกินเนี่ยเราจะมี challenge challenge คือเราจะเอาวาซาบินะคะ อันนี้ ประมาณนี้ เราใส่ลงไป คือจริงๆแป้งแป้งไม่ค่อยชอบกินวาซาบินะ แต่วันนี้เนี่ยเราจะมาเล่น เล่นกัน เราจะใส่เข้าไปในนี้ แบบนี้ เยอะไปไหม ไม่หรอก <laughs> เราจิ้มอันนี้ก่อนนะคะ พอเสร็จปุ๊บ อ่ะเธอกิน <laughs> เธอกิน <laughs> แต่กล้องบอกไม่กินนะ มา เราจะมา ต้องใส่น้ำจิ้มเพิ่ม เราจะมาสร้างสถิติใหม่ของโลกใบใหม่ เราจะทำให้โลกเขารู้ เราจะควักออก <laughs> โอเค ลองดู ก็หลังจากที่อิ่มแล้วนะคะ ตอนนี้เนี่ยเราจะไปทำบุญที่วัดหัวลำโพงกันนะคะ ไปให้อาหารวัว แล้วก็ไปทำบุญลงศพนะคะ ยังไงเดี๋ยวติดตามชมต่อไปนะคะ ดี ไปอีกนะ วัวตัวนี้กำลังกินนมอยู่นะท่านผู้ชม ตัวบักเอกแล้วยังจะกินนมกันอีก สรุปมันเป็นวัวเมียนะเออ อันนี้ตื่นมา มันเหมือนหมูเลยอะ น้ำน้ำน้ำ
แป้งมันขอบคุณอ่ะ
แอนอยู่ละขอบคุณ อ่ะอันนี้ดี เออขอบคุณนะดูดิ ได้ได้ ตอนนี้นะคะถึงเวลาที่ตากล้องของเราจะมาทำบุญบ้างแล้วนะคะ เขาก็กำลัง หาสถานที่เพื่อลงไปนั่งนะคะ แล้วก็ ทำการบริจาคโลงศพ เขาเรียกพาอะไรนะ สองสาม
ยังไงวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย
พี่พาย